สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีเพื่อชาวบ้าน ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ บัตรคนจน เงินเยียวยา คนละครึ่ง และอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน หากท่านยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ กันนะครับ
พลิกโฉมสวัสดิการแห่งรัฐ จาก สามร้อย สู่ เจ็ดร้อย บาท ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยด้วยบัตรประชารัฐเอ็กซ์ตร้านโยบายใหม่ที่พร้อมเติมเงินในกระเป๋าให้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน และค่าครองชีพที่ขยับตัวสูงขึ้นทุกวัน ข่าวคราวเรื่องปากท้องและการสนับสนุนจากภาครัฐ จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ วันนี้เรากำลังพูดถึงก้าวสำคัญของการยกระดับสวัสดิการพื้นฐาน ที่จะไม่ใช่เพียงแค่การบรรเทาทุกข์ชั่วคราว แต่เป็นการวางรากฐานความมั่นคงให้กับกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศ ด้วยเม็ดเงินที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว ซึ่งจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในระดับฐานรากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการรัฐทุกคน เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้อาจหมายถึงอาหารบนโต๊ะที่มากขึ้น ภาระหนี้สินที่ลดลง และโอกาสในการลืมตาอ้าปากที่ชัดเจนกว่าเดิม สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในวันที่เศรษฐกิจรอบตัวเราเต็มไปด้วยความท้าทาย การมองหาแสงสว่างและที่พึ่งพิงจากนโยบายรัฐ ถือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือที่หลายคนคุ้นหูในชื่อบัตรคนจน ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการโอบอุ้มพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยมาโดยตลอด ล่าสุดนี้ได้มีการประกาศทิศทางใหม่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา ผ่านการแถลงนโยบายที่เน้นย้ำถึงการสานต่อและยกระดับความช่วยเหลือให้เข้มข้นยิ่งขึ้น โดยมีการนำเสนอแนวคิดที่จะเปลี่ยนจากสวัสดิการแบบเดิม ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากขึ้น ภายใต้ชื่อ บัตรประชารัฐเอ็กซ์ตร้าซึ่งไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนชื่อเรียกเพื่อความสวยงาม แต่เป็นการปรับโครงสร้างการช่วยเหลือให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าแรงและราคาสินค้าถีบตัวสูงขึ้น การขยายความช่วยเหลือในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจในปัญหาปากท้องอย่างลึกซึ้ง และความพยายามที่จะปิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย เพื่อให้ทุกคนสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี และมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นครับ เจาะลึกไปที่เนื้อหาสำคัญที่สร้างความฮือฮาและเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง นั่นคือการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือจากเดิมที่ได้รับอยู่เดือนละ สามร้อย บาท ให้พุ่งสูงขึ้นเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ตัวเลขนี้มีความหมายมากสำหรับผู้มีรายได้น้อย เพราะมันคือการเพิ่มกำลังซื้อให้มากขึ้นกว่า สอง เท่าตัว ซึ่งทางตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐได้เน้นย้ำว่า นโยบายนี้ถูกออกแบบมาเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ และเสริมสร้างความมั่นคงให้กับกลุ่มเปราะบางโดยตรง การขยับเม็ดเงินจาก สามร้อย เป็น เจ็ดร้อย บาท ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขที่ถูกคิดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการประเมินจากสภาพความเป็นจริงที่ประชาชนต้องเผชิญในปัจจุบัน นโยบายบัตรประชารัฐเอ็กซ์ตร้านี้จึงเปรียบเสมือนการเติมพลังทวีคูณเข้าไปในระบบเศรษฐกิจครัวเรือน เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ที่มีรายได้น้อย จะมีทรัพยากรเพียงพอในการจับจ่ายใช้สอยสิ่งจำเป็นพื้นฐาน และที่สำคัญที่สุดคือ นโยบายนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เริ่มจากศูนย์ แต่เป็นการต่อยอดจากสิ่งที่ทำได้จริง และเห็นผลเป็นรูปธรรมมาแล้วในอดีต ซึ่งสามารถช่วยลดภาระเรื่องปากท้องของประชาชนได้อย่างชัดเจน และจับต้องได้ครับ นอกจากการเพิ่มตัวเลขในบัตรแล้ว สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ วิสัยทัศน์เบื้องหลังที่มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนครับ การเติมเงินเข้าบัตรประชารัฐ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนั้น ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่การให้เงินไปใช้แล้วหมดไป แต่เป็นการมองว่าเงินทุกบาทที่ไหลลงสู่มือประชาชนในชุมชน จะกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้านและตำบล เมื่อประชาชนมีกำลังซื้อ ร้านค้าเล็กๆ ในชุมชนก็จะมีรายได้ เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินในท้องถิ่น ซึ่งเป็นแนวทางที่จะทำให้ชุมชน สามารถพึ่งพาตนเอง และเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว นโยบายนี้ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการกระจายรายได้จากส่วนกลางไปสู่พื้นที่ห่างไกล และเป็นนกลไกสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำที่หยั่งรากลึกในสังคมไทย การยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนในรอบนี้ จึงมุ่งหวังผลลัพธ์ที่กว้างไกลกว่าเดิม คือการทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตขึ้นจากรากฐานที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่เพียงการเติบโตเฉพาะในเมืองใหญ่เท่านั้น แต่เป็นการเติบโตที่ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มอย่างแท้จริงครับ สรุปใจความสำคัญที่ท่านผู้ฟังต้องจดจำไว้ให้มั่น คือการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสวัสดิการรัฐในรูปแบบใหม่ ภายใต้ชื่อบัตรประชารัฐเอ็กซ์ตร้าที่จะเปลี่ยนวงเงินช่วยเหลือจาก สามร้อย บาท เป็น เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่พยายามผลักดัน เพื่อตอบโจทย์เรื่องความเหลื่อมล้ำและสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน การยกระดับในครั้งนี้ เน้นย้ำถึงความเป็นนโยบายที่ทำได้จริง เห็นผลชัด และครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวผู้ถือบัตรเอง สำหรับท่านที่มีบัตรอยู่แล้ว หรืออยู่ในกลุ่มที่ควรได้รับสวัสดิการ สิ่งที่ต้องทำคือการติดตามข่าวสารการลงทะเบียน หรือการอัปเดตสิทธิ์ให้ดี เพราะนี่คือสิทธิประโยชน์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ โดยสรุปแล้ว นโยบายนี้คือการเติมแรงส่งให้เศรษฐกิจฐานราก ได้มีลมหายใจที่คล่องตัวขึ้น และเป็นการยืนยันว่าสวัสดิการแห่งรัฐจะยังคงอยู่และพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อความมั่นคงของประชาชนทุกคนครับ เปรียบนโยบายนี้เหมือนกับการเติมน้ำลงในบ่อที่แห้งขอด การเพิ่มน้ำจากเพียงไม่กี่หยดให้เต็มเปี่ยมขึ้น จะช่วยให้กล้าไม้เล็กๆ รอบบ่อ สามารถเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง และแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่สังคมต่อไปได้อย่างยั่งยืนครับ